วันอังคาร ที่ สามสิบ พฤศจิกายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ตารางเรียนออนไลน์ ระดับชั้นอนุบาลปีที่ สาม โรงเรียนอนุบาลกาญจนบุรี สัปดาห์ที่ ห้า วันที่ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายน ถึงวันที่ สาม ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ บัญชีคำพื้นฐานอนุบาล ชุดที่ ห้า คำที่หนึ่ง ผ้า สะกดว่า ผอ อา ผา ไม้โท ผ้า เด็กๆสะกดตามคุณครูอีกหนึ่งรอบนะคะ ผอ อา ผา ไม้โท ผ้า คำที่สอง มะละกอ สะกดว่า มอ อะ มะ ลอ อะ ละ กอ อ กอ มะละกอ เด็กๆสะกดตามคุณครูอีกหนึ่งรอบนะคะ มอ อะ มะ ลอ อะ ละ กอ อ กอ มะละกอ คำที่สาม น้า สะกดว่า นอ อา นา ไม้โท น้า เด็กๆสะกดตามคุณครูอีกหนึ่งรอบนะคะ นอ อา นา ไม้โท น้า คำที่สี่ เพื่อน สะกดว่า พอ เอือ นอ เพื่อน ไม้เอก เพื่อน เด็กๆสะกดตามคุณครูอีกหนึ่งรอบนะคะ พอ เอือ นอ เพื่อน ไม้เอก เพื่อน คำที่ห้า จมูก สะกดว่า จอ มอ อู กอ จมูก เด็กๆสะกดตามคุณครูอีกหนึ่งรอบนะคะ จอ มอ อู กอ จมูก เมื่อเด็กๆอ่านคำพื้นฐานครบทั้งห้าคำแล้ว ให้เด็กๆเขียนคำพื้นฐานจำนวนห้าคำ ลงในสมุดเขียนคำพื้นฐานด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้เป็นยังไงบ้างคะ เมื่อวานวันจันทร์นะ เด็กๆเรียนคำศัพท์พื้นบัญชีคำพื้นฐาน อ่า ห้าคำไปแล้ว วันนี้วันอังคารที่ สามสิบ พฤศจิกายนนะคะ วันนี้เด็กๆจะได้เรียนรู้อีก ห้าคำนะคะ อ่า เรามาดูเล่มนี้เลยนะคะ อ่า คำที่หนึ่งของเรา อ่า คำที่หนึ่งจะเป็นคำว่าผ้า ขออาผาไม่โทผ้า เห็นไหมคะ แล้วเด็กๆก็เขียนทั้งข้างหน้าแล้วก็ข้างหลังเลยนะคะ อ่า ต่อไปคำที่สองค่ะ คือคำว่ามะละกอ มออะมะ ลออะละ กออกอ มะละกอ เด็กๆเขียนทั้งข้างหน้าแล้วก็ข้างหลังเลยนะคะ เขียนตัวสวยๆบรรจงเต็มบรรทัดนะคะ ต่อไปคำที่สามค่ะ คือคำว่าม้า มออามาไม่โทมา อ่า เด็กๆก็เขียนทั้งข้างหน้าแล้วก็ข้างหลังเลยนะคะ อันนี้คือคำที่สามแล้วนะคะ ต่อไปคำที่สี่ เขียนคำว่าเพื่อน อ่า เด็กๆมีเพื่อนในห้องหลายๆคน พอเอือนนอเพื่อนไม่เอกเพื่อน อ่า เด็กๆเขียนตัวเต็มบรรทัดเลยนะคะ แล้วก็เขียนด้านหลังด้วย หนึ่งคำเราจะเขียนทั้งข้างหน้าแล้วก็ข้างหลัง ต่อไปคำสุดท้ายค่ะ คือคำที่ห้า คำว่าจมูก เวลาอ่านเราจะอ่านว่าจอมออูกอจมูก เด็กๆเขียนทั้งข้างหน้าแล้วก็ข้างหลังเลยนะคะ แล้วที่ลืมไม่ได้ก็คือเด็กๆอย่าลืมเขียนชื่อของตัวเองด้านล่างด้วยนะคะ อ่า อันนี้เราเขียนบัญชีคำพื้นฐานของวันอังคารเสร็จเรียบร้อยแล้ว แล้วเราจะมาต่อด้วยภาษาไทย ก็คือเล่มนี้นะคะ ภาษาไทยวันนี้เราจะเรียนหน้าที่ สิบสี่ แล้วก็ สิบห้า นะคะ อ่า เด็กๆเปิดได้เลย อ่า จะเป็นรูปรถนั่นเอง เห็นไหมคะ อ่า เรามาเรียนหน้านี้ก่อน อ่า เขาบอกว่าเขียนผสมพยัญชนะและสระลงในช่องว่าง แล้วอ่านคำ อ่า เรามาดูรถสีชมพู เห็นไหมคะ มีตอเต่ากับสระโอ อ่า แล้วก็มีลูกศรชี้ลงมา ก็คือให้เด็กๆเนี่ยรวมคำ อ่า ตรงที่ขีดนี้นะคะ ก็ให้เด็กๆเอาตอ ตอเต่าใส่ตรงกลาง เวลาเขียนก็จะอ่านว่าตอโอโตนะคะ อ่า ต่อไปคำที่สอง คำว่าเพราะ อ่า มีพอพานมาให้กับสระอ เราก็เอามารวมกันแล้วเขียนตรงกลางรถนี้ตรงช่องว่าง เห็นไหมคะ อ่าเราจะเอาพยัญชนะมาใส่ตรงนี้นะคะ ตรงกลางนี้นะ โดยเขียนคำใหม่ พอออกเพาะ ต่อไปคำที่สามค่ะเด็กๆ อ่าคำที่สามจะมีจอจาน แล้วก็สระเอะมาให้ อ่าสระ อ่าเวลาใส่เราก็ใส่จอจานตรงกลาง แล้วเอามาใส่ตรงนี้ ด้านล่างเห็นไหมคะ อืม อ่าเด็กๆทันไหมคะ ต่อไปคำที่สี่มีผอผึ้ง อ่าผอผึ้งหัวเข้านะคะเด็กๆ อ่า รวมกับสระเอียด อ่าแล้วเราก็เอามารวมกันโดยเอาผอผึ้งมาใส่ตรงกลางที่มีขีดตรงนี้ แล้วเอามาเขียนใหม่ นะคะ ต่อไป ต่อไป <coughs> ข้างล่างนี้ก็จะเป็นรอเรือ อ่า สระเอือ อ่า แล้วเราเอารอเรือมาใส่ตรงนี้ เห็นไหมคะ อ่าเด็กๆเขียนตรงในช่องว่างตรงนี้ นะคะ อ่ารถคันสุดท้ายก็คือสีส้มนะคะ ยออุยัวเห็นไหมคะ เด็กๆก็ใส่ยอยักษ์ข้างหน้าเลย เห็นไหมคะ อ่า ต่อไปเรามาดูอีกหนึ่งหน้าก็คือพยัญชนะสระแล้วเขียนผสมคำนะคะ อย่างเช่นกอากา อ่าแล้วมาดูตรงนี้ก่อนมีกอไก่ขอไข่คอควายงองูจอจานชอชิง ตรงนี้ก็จะเป็น สระสระอาสระอี สระอือแล้วก็สระอูนะคะเด็กๆมาดูคำแรก ใส่ยังไงก็คือต้องเอาสระอาใส่ข้างหลังพยัญชนะตรงขีดเนี้ยจะเป็นพยัญชนะใช่ไหมคะเด็กๆก็เอากออากาใส่กอไก่จะอยู่ข้างหน้าสระเห็นไหมคะต่อไป กออีกีสระอีจะอยู่ข้างบนเห็นไหมคะขีดอยู่ข้างบนแต่มีขีดตรงนี้ให้เราใส่พยัญชนะก็คือตัวกอไก่แบบนี้ เห็นไหมคะ อ่าต่อไปกออือกือสระอือ กอไก่อยู่ข้างหน้า เห็นไหมคะข้างหลังจะต้องมีออ่างอีกหนึ่งตัวนะคะ ต่อไปกออูกูสระอูตรงนี้อยู่ด้านล่างตรงขีดเพราะฉะนั้นตรงขีดเนี่ยก็คือพยัญชนะก็จะเป็นกอไก่เวลาเขียนสระอูก็อยู่ข้างล่าง ต่อไปเหมือนกันเลยขอไข่ขอไข่ก็ใส่ขออาขา ขอไข่อยู่ข้างหน้า เห็นไหมคะสระอาอยู่ข้างหลัง ต่อไปขอ อี ขี ขอไข่สระอี ตรงนี้มี เขียนให้แล้วเด็กๆก็ไม่ต้องเขียนแต่ให้เด็กๆดูเอาไว้นะคะอ่าสระอี ต่อไปตรงนี้จะเป็น ขออือขือ ก็มีขอไข่ สระอืออยู่ข้างบนตามข้างหลังด้วยอะไรออ่างข้างหลังอีกหนึ่งตัว อ่าต่อไปตัวสุดท้าย ขออูขูก็มีขอไข่ สระอูสระอูต้องอยู่ ตรงไหนคะข้างล่างนะคะข้างล่าง ต่อไปคอควายคออาคา สระอาคอควายอยู่ข้างหน้า สระอาต้องอยู่ข้างหลังนี่ตรงนี้แทนขีดต่อไปคอควายคออี คี อ่ะสระอีต้องอยู่ข้างบนนะคะเด็กๆอ่ะเด็กๆทันไหมคะ ต่อไปคออือคือ อ่ะตัวนี้เขามีให้แล้วเด็กๆก็ไม่ต้องไปเขียน ต่อไปมาดูคอควายกับสระอูคอ คออูคู เด็กก็ใส่คอควายสระอูอยู่ข้างล่างเห็นไหม ต่อไปงออางา อ่ะ สระอามีแล้วเด็กๆก็ไม่ต้องใส่ต่อไปเรามาทำตัวนี้เลยสระอี งออีงีใส่ให้ตรงนะเพราะแถวนี้จะเป็นสระอีหมดเลยนะคะ อ่ะต่อไปงอ อืองือ อ่ะเด็กๆก็ใส่ไปสระอืออยู่ข้างบนมีข้างหลังมีออ่างด้วย นะคะต่อไปงออู งู อ่าต้องใส่สระอูข้างล่าง นะคะใส่ข้างล่างแบบนี้นะคะ ต่อไปจอจานจอ อาจาใส่สระอา ต่อไปจออี จีสระอีอยู่ข้างบน ต่อไปจอ อือจือ อ่ะสระอืออยู่ข้างบนข้างหลังต้องมีออ่างนะคะ ต่อไปจออูจู เห็นไหมสระอูอยู่ข้างล่างคำนี้มีแล้วเด็กๆก็ไม่ต้องเขียนนะคะส่วนชอชิง ก็ชอ อาชา อ่ะใส่สระอาข้างหลังต่อไปชออี ฉีใส่สระอีข้างบน ต่อไปชออือ ฉือใส่สระอือข้างบนแล้วข้างหลังก็มีออ่างนะคะเด็กๆต่อไปชออูฉู ใส่สระอูข้างล่างนะคะอ่าวันนี้ภาษาไทยของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะแต่ยังมี งานใบงานให้เด็กๆทำอีกสามอันนะคะ ก็คือวิชาคณิตศาสตร์ เลขนั่นเอง แล้วก็ภาษาอังกฤษภาษาไทยนะคะเด็กๆอ่า อ่าต่อไปของเราเหลือสารสัมพันธ์อีกหนึ่งหน้าก็คือให้เด็กๆนะคะทำสารสัมพันธ์ระบายสี ให้สวยงามนะคะ แล้วก็อย่าลืมเด็กๆเขียนชื่อด้วยนะคะ แล้วก็ชั้นอนุบาลนะคะ ว่าตัวเองเนี่ยอยู่ห้องไหนนะคะ คุณครูก็จะได้รู้ว่าเด็กๆเนี่ย มาส่งงานห้องถูกไหมนะคะ ส่วนวันนี้ เราก็จะพอแค่นี้ก่อน เดี๋ยววันพรุ่งนี้เด็กๆก็จะได้เจอคุณครูท่านใหม่นะคะ วันนี้ก็ ขอจบแค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
แล้วพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ